ตอนที่ 131 เงาสุดท้ายก่อนศึกใหญ่ รุ่งเช้าในเขตมรสุมกระดูกมวลหมอกยังคงปกคลุมทิวทัศน์เสียงฝนกรดยังโปรยปลายเบาบางลงบ้าง แต่กลิ่นกรดและกลิ่นสนิมเลือดยังคละคลุ้ง เรนลืมตาขึ้นช้าช้าหลังพักได้เพียงพอส่วนริกนั่งลับดาบสีชาติอยู่ข้างกองไฟที่กำลังมอด พร้อมหรือยัง เสียงเรนถามเรียบ พร้อมทุกเมื่อ ริกตอบดวงตาคมเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น พวกเขาเดินทางต่อเพียงครึ่งวันเท่านั้น ก็สัมผัสถึงแรงกดดันมหาศาลที่ซ่อนอยู่ในหมอกและฝนกรด เสียงเลื้อยลากพื้นและเสียงกรอดกรอบของกระดูกกระทบกันดังก้อง สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าคืองูกระดูกเงาจักรพรรดิยาวกว่า 35 เมตร ลำตัวคล้ายงูแต่เกล็ดกระดูกของมันสีดำสนิท มีเงาดำไหลเวียนอยู่ตลอดแนวกระดูก เสมือนมันกลืนกินแสงรอบตัว งูกระดูกเงาพุ่งเข้าใส่ในพริบตา ความเร็วสูงจนน่าตกใจมันแยกเขี้ยวสองข้างขนาดใหญ่พุ่งหาเรนทันที เรนเบี่ยงตัวหลบอย่างเฉียดฉิวก่อนตวัดมีดกรดฟาดขวางเกล็ดกระดูกเงาของมันกลับดูดซับแรงต้านและผลักกลับราวกับโลเงามืด ริกพุ่งเข้าช่วยใช้ดาบสีชาติฟาดเต็มแรงสร้างรอยลึกที่เกราะกระดูกแต่แผลนั้นกลับก่อตัวเป็นเงามืดทับซ้อนซ่อมเกราะทันที มันซ่อมตัวเองด้วยเงา เรนพึมพำ เรนกับริกตัดสินใจเปลี่ยนรูปแบบการโจมตี เรนใช้ความเร็วในเงามืดจากมีดกรดจักรพรรดิและมีดปีกผีเสื้อพุ่งเข้าแทงจุดอ่อนตามข้อต่อเกราะกระดูกขนาดเล็ก ริกใช้ดาบสีชาติตัดเส้นเงาที่ก่อตัวรอบแผลเดิม ทำให้การฟื้นฟูของมันช้าลง เสียงกระดูกแตกหักเสียงเงาแหลกสลายดังสะท้อนไปในหมอกและฝน สุดท้ายงูกระดูกเงาถูกเรนพุ่งเสียบมีดกรดเข้ากลางหัว ริกฟันดาบสีชาติตามร่างงูยักษ์สั่นไหวก่อนล้มลงนิ่ง คุณได้สังหาร งูกระดูกเงาจักรพรรดิได้รับ คริสตัลระดับจักรพรรดิบวก1ได้รับ ชุดเกราะเงากระดูกระดับจักรพรรดิเรนเก็บคริสตัลเข้ามิติส่วนชุดเกราะเงากระดูกเขายกให้ริก เมื่อความมืดคลี่คลุมพวกเขาหลบพักใต้ซากกระดูกยักษ์ จุดไฟเล็กๆส่องสว่างในความมืด เหลือแค่ตะขาบกระดูกขาดาบแล้ว เรนพูดเบาๆ ศึกใหญ่ที่สุดในชั้นนี้ เราต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อม ริกตอบเสียงแน่น ค่ำคืนนี้ฝนกรดยังคงโปรยแต่ในใจพวกเขากลับร้อนระอุไปด้วยไฟแห่งการต่อสู้ ตอนที่ 132 ศึกตะขาบขาดาบปฐมบท ยามเช้าที่ไร้แสงตะวันในเขตมรสุมกระดูกยังคงคลุ้งไปด้วยหมอกกรด เสียงฝนซัดซ่าเปรียบเสมือนเสียงกลองที่เคาะเตือนการมาของภัยร้าย เรนกับริกมองไปเบื้องหน้าที่ราบกว้างใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยซากกระดูกขนาดมหึมาที่นั่น เงาทมิฬอันน่าหวาดหวั่นกำลังรอพวกเขาอยู่ แผ่นดินสั่นสะเทือนเมื่อมันปรากฏตัว ตะขาบกระดูกขาดาบ ระดับกึ่งเทพ ขนาดยาวกว่า 100 เมตร ลำตัวถูกหุ้มด้วยเกราะกระดูกสีขาว อมแดงข้อต่อขาของมันแต่ละข้างเป็นเหมือนดาบโค้งขนาดยักษ์ที่เปล่งแสงสีเลือด รอบตัวมันคือมอนสเตอร์ลูกสมุน มังกรกระดูกเพลิงจักรพรรดิหนึ่งตัว งูอสรพิษลาวากระดูกจักรพรรดิหนึ่งตัว ฝูงมอนสเตอร์ระดับราชา ผู้บัญชาการ อัศวินนับพัน แรงกดดันมหาศาลท่วมท้นทุกสิ่ง เสียงร้องคำรามจากมังกรกระดูกเพลิงกึกก้อง ฟองลาวาสีแดงเดือดทะลักจากขากรรไกรมันพุ่งใส่เรน เรนใช้ความเร็วจากมีดกรดจักรพรรดิและมีดปีกผีเสื้อ เบี่ยงหลบพร้อมสร้างรอยกรีดบนหัวมังกรเพลิง ขณะที่ริกพุ่งเข้าด้วยดาบสีชาติฟันปีกกระดูกของมันจนขาดกระจาย ในเวลาเดียวกันงูอสรพิษลาวากระดูกพุ่งตัวเข้าล้อม แต่เรนตวัดมีดกรดสร้างม่านกรดกัดกร่อนขวางทาง ตะขาบกระดูกขาดาบเคลื่อนตัวหนวดกระดูกหน้ามันฟาดฟันดินฟ้า ร่างของมันพุ่งเข้ามาราวกับพายุ ดาบขากระดูกฟันฉับลงบนพื้นแยกดินเป็นร่องลึก ริกใช้ขยายร่าง ระดับผู้บัญชาการ ผลักดันพลังสุดขีดรับดาบขาตะขาบไว้ด้วยดาบสีชาติจนเกิดประกายไฟและเสียงโลหะปะทะสถานฟ้า ฝูงมอนสเตอร์สมุนพุ่งเข้าใส่เรนกับริก เรนสับเปลี่ยนตำแหน่งด้วยความสามารถมีดสั้นวิญญาณ เฉือนมอนสเตอร์ระดับราชาผู้บัญชาการล้มลงทีละตัว ริกฟาดดาบสีชาติเป็นวงกว้างกวาดศัตรูที่เข้ามาเป็นฝูงให้สลาย แต่แรงกดดันของตะขาบขาดาบยังไม่หยุด มันแยกขาตะขาบหลายข้างแทงเข้าโจมตีพร้อมกัน ราวกับพายุแห่งดาบกระดูก การต่อสู้ดำเนินยาวนานเกือบทั้งวัน มังกรกระดูกเพลิงถูกล้มงูอสรพิษลาวากระดูกสลายสิ้น แต่ตะขาบขาดาบยังยืนหยัด เรนกับริกหอบหายใจหนักท่ามกลางกองซากศพและพื้นดินที่ถูกฝนกรดกัดกร่อน มันสมเป็นศัตรูกึ่งเทพจริงๆ เรนพูดขณะเช็ดเลือดของศัตรูออกจากใบมีด เรายังไม่สิ้นหวัง ลุยต่อเลย ริกตอบดวงตาเปล่งประกายแห่งความท้าทาย ตอนที่ 133 ศึกตะขาบขาดาบ วันที่2แห่งการเผชิญหน้า รุ่งอรุณของวันใหม่ในเขตมรสุมกระดูกไม่เคยสวยงามสำหรับผู้ใด เมฆกรดคลุ้งไปทั่วเสียงสายฝนที่สาดซัดลงบนซากกระดูกสร้างเสียงดังกังวานเหมือนเสียงโซ่พันธนาการ เรนและริกยืนอยู่ท่ามกลางพื้นที่ที่เต็มไปด้วยซากศพของมอนสเตอร์ที่พวกเขาล้มลงได้เมื่อวาน ทั้งสองหอบหายใจแผลเล็กน้อยจากการต่อสู้ยังสดใหม่ ตะขาบกระดูกขาดาบยืนตระหง่านลำตัวมันเต็มไปด้วยรอยบาดแต่แววตาสีแดงทมิฬยังคงจ้องเขม็งแสงสีเลือดจากขาดาบกระดูกสะท้อนแสงหม่นของหมอกกรด รอบกายมันฝูงมอนสเตอร์สมุนใหม่ที่ดูดีกว่าก่อนหน้าเริ่มทยอยเข้าประจำตำแหน่ง อัศวินกระดูกเพลิงผู้บัญชาการเกราะหนาและราชางูลาวากลับปรากฏมาแทนที่ฝูงที่ล้มไป เรนขยับร่างหายเข้าไปในเงามืดใช้ความสามารถของมีดกรดและมีดปีกผีเสื้อ ประสานท่วงท่าการโจมตี เราจะตัดกำลังมันให้เร็วที่สุด ริกจัดการสมุนฉันจะเจาะเกราะตะขาบมันเอง เรนพุ่งเข้าใส่ข้อต่อตะขาบขาดาบกรดเฉือนสร้างรอยลึกที่ทำให้กระดูกแตกร้าว ริกคำรามใช้ดาบสีชาติฟาดฝ่าไปในฝูงสมุนเสียงโลหะประทัดและเสียงกระดูกแตกดังไปทั่วพื้นที่ เขาใช้พลังขยายร่างระเบิดพลังทำลายสมุนระดับผู้บัญชาการและราชาที่ขวางทาง มาให้หมดสิ พวกแกยังอ่อนเกินไป ตะขาบกระดูกขาดาบตวัดขาดาบกรดฟาดใส่เรน เกิดเสียงหวีดแหลมและแรงลมกรดพัดกระจาย เรนเบี่ยงหลบในเสี้ยววินาทีใช้สับเปลี่ยนตำแหน่งหนีรอดไปได้ แต่แรงระเบิดจากดาบมันทำให้พื้นรอบข้างยุบตัว ลาวากรดพวยพุ่งขึ้นจากรอยแตก การต่อสู้ยืดเยื้อจนแสงสุดท้ายของวันหายไป ทั้งเรนและริกมีรอยแผลเต็มร่างแต่ศัตรูเองก็อ่อนแรงตะขาบขาดาบลำตัวแหว่งไปบางส่วน เกราะบางชิ้นแตกหลุด อีกไม่นาน มันต้องล้ม ริกพูดหอบหายใจหนัก พรุ่งนี้ จบแน่ เรนกำมือแน่นมองไปยังเงาร่างยักษ์ของศัตรูในม่านหมอก ตอนที่ 134 ศึกชี้ชะตา ล้มยักษ์ตะขาบขาดาบ แสงแรกของเช้าวันใหม่แทรกทะลุหมอกกรดอันหนาแน่น กลิ่นคาวเลือดยังอบอวลในอากาศเรนและริกยืนหยัดแม้แผลมากมายบนร่างแต่แววตาของทั้งคู่ยังเปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น ตะขาบกระดูกขาดาบคำรามเสียงต่ำมันยังไม่ล้มลำตัวแหว่งแตกแต่แววตาสีเลือดยังคงจ้องเขม็ง เปลือกกระดูกที่เหลืออยู่เปื้อนเลือดและกรดของมันเอง เรนกระชับมีดปีกผีเสื้อในมือหนึ่ง อีกมือถือมีดกรดจักรพรรดิรอยแผลลึกบนร่างเขาไม่ได้ทำให้มือสั่นแม้แต่น้อย ริกคราวนี้เราไม่ถอยแล้ว ฉันจะล่อมันนายจัดการจากด้านหลัง ริกพยักหน้าดาบสีชาติในมือเปล่งแสงสีแดงเข้ม พลังจากขยายร่างพร้อมระเบิดออกอีกครั้ง เรนพุ่งเข้าไปในเงามืดสับเปลี่ยนตำแหน่งหลบขาดาบกรดที่ตะขาบฟาดมาด้วยความเร็วเหนือคาด เขาใช้มีดกรดกรีดเข้าที่ข้อต่ออีกจุด คราวนี้เสียงเปลือกกระดูกแตกร้าวดังสะท้านไปทั่ว ในเสี้ยววินาทีริกพุ่งเข้าจากด้านหลังดาบสีชาดฟาดใส่หัวตะขาบเต็มแรง จนกะโหลกด้านหลังแหว่งลึก ตะขาบกระดูกขาดาบคำรามสุดเสียงลำตัวดิ้นคล่าน ขาดาบกรดฟาดสเปะสปะทำให้พื้นพังเป็นหลุมเป็นบ่อลาวากรดพวยพุ่งอีกครั้ง เรนสลับหลบและโจมตีพุ่งกรีดไปยังจุดอ่อนที่เห็นจากการสู้กันหลายวัน ขณะที่ริกฟาดซ้ำที่บาดแผลเดิมจนเลือดกรดของตะขาบสาดกระเซ็น เสียงคำรามของตะขาบค่อยๆแผ่วลงมันล้มร่างลงพื้นกระแทกจนแผ่นดินสะเทือน ร่างยักษ์ของมันไร้การเคลื่อนไหวในที่สุด คุณได้สังหาร ตะขาบกระดูกขาดาบ ระดับกึ่งเทพ ได้รับ คริสตัลระดับกึ่งเทพบวก1ได้รับ ชุดเกราะกรดกระดูกขาดาบ ระดับกึ่งเทพ เรนทรุดตัวนั่งหอบหายใจมือยังคงกำมีดแน่น ริกยืนหอบดาบสีชาติในมือมีรอยบิ่นเล็กน้อยแต่ยังคงแฝงพลังน่าเกรงขาม พวกเขามองศพยักษ์เบื้องหน้าความเหนื่อยล้าหนักหนาแต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยชัยชนะและความหวัง เขตมรสุมกระดูกจบแล้ว เรนพูดเสียงแผ่วแต่มั่นคง ตอนที่ 135 เก็บชัยเดินทางฟื้นพลัง เสียงลมพัดอ้อยอิงเหนือศพตะขาบยักษ์ ลมหอบกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นกรดเผาไหม้ที่แสบจมูกไปทั่ว เรนมองคริสตัลระดับกึ่งเทพในมือ มันส่องแสงสีเทาขุ่นที่แฝงพลังน่าสะพรึง โดยไม่ลังเลเขานำมันเข้าปากเคี้ยวจนแตกละเอียดพลังมหาศาลหลั่งไหลเข้าร่างทันที ร่างกายเขาสั่นสะท้านด้วยแรงคลื่นพลังที่ไม่คุ้นเคย คุณได้รับคะแนน ระดับกึ่งเทพบวก1 ถึง 10 เรนยิ้มบางขณะพลังค่อยๆกลืนกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา เขาหยิบกรอบกรดกระดูกขาดาบ ระดับกึ่งเทพ ขึ้นมามันทั้งหนักและแผ่กลิ่นกรดจางๆแต่แข็งแกร่งและน่าเกรงขาม เรนสวมมันลงบนร่างเกราะแนบชิดร่างกายพอดีราวกับสร้างมาเพื่อเขา เศษกรดบนเกราะแผ่ประกายราวกับจะละลายสิ่งใดก็ตามที่แตะต้อง เรนกับริกเริ่มสำรวจสนามรบเก็บคริสตัลระดับจักรพรรดิราชา ผู้บัญชาการ และอัศวินที่ตกอยู่ตามร่างศพมอนสเตอร์ที่สังหารก่อนหน้า ดาบ หอก โล่และเกราะที่ drop จากศัตรู แม้ไม่ใช่ระดับสูงสุดแต่ทั้งสองก็เก็บใส่แหวนมิติอย่างไม่ลังเล ของพวกนี้จะช่วยให้กิลด์ของเมกับรอยเติบโตขึ้นอีกมาก เรนพึมพำกับตัวเอง เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อยเรนเงยหน้ามองท้องฟ้าเขายกมือเรียกปักษาดำระดับราชาออกจากจิตวิญญาณ เสียงกระพือปีกดังสนั่นปักษายักษ์สีดำร่อนลงเบื้องหน้า มันโน้มคอให้ทั้งสองปีนขึ้นหลังโดยไม่ต้องสั่ง เราไปหาที่พักกันเถอะร่างกายฉันเหมือนจะแตกเป็นเสี่ยงอยู่แล้ว ริกพูดพลางยิ้มเหนื่อย ทั้งสองขึ้นหลังปักษาดำก่อนมันจะโผบินเหนือซากสมรภูมิ มุ่งหน้าออกจากเขตมรสุมกระดูกทิ้งเบื้องหลังไว้เพียงความเงียบสงัด ปักษาดำพาพวกเขาบินผ่านแนวหมอกกรด และลมมรสุมหลังผ่านไปหลายร้อยกิโลเมตร พวกเขาจึงพบลานหินกว้างที่สงบพอเหมาะสำหรับตั้งแคมป์ เรนกับริกลงจากหลังปักษาดำก่อไฟอย่างเงียบๆทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรมากนักเพราะต่างคนต่างเหนื่อยล้าจากศึกหนัก เรนทอดสายตามองเปลวไฟพลางกำมีดกรดกระชับมือ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ชั้นถัดไปจะยิ่งโหดร้ายกว่านี้อีก เสียงปักษาดำกระพือปีกเบาๆเคียงข้างราวกับเข้าใจความคิดของนายมัน